นี่นะคะดีไซเนอร์ชุดปลากัดของเรานะคะ เดี๋ยวเราดูอแมนด้าในชุดปลากัดกันนะคะ โทษนะคะขออนุญาตไม่ให้ติดไปนะ
อันออกมันอยู่ใช่ไหม ครับ สวัสดีครับ ผมนายอัครรัตน์ภูสนพงศ์ครับ จากห้องเสื้อ ArtAkarach ครับ หรือเรียกว่าอาร์ตก็ได้ครับชื่อเล่นครับผม วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ผม ชุดของผมได้ผ่านเข้ารอบหนึ่งในสามชุดสุดท้ายนะครับ แล้วก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อชุดครับ ชุดเดิมก็คือชื่อชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาครับผม แล้วก็ผมขอเปลี่ยนเป็น ชื่อชุดว่า The River Fighter of Siam ครับ นักสู้แห่งสายน้ำจะได้เข้ากับคอนเซ็ปต์ของน้องอแมนด้าด้วย ที่เป็นเรื่องนักสู้ด้วยกันครับผม ก็ ปลากัดนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยนะครับ ทั่วโลกรู้จักกันในนามว่า Siamese Fighting Fish ครับผม ซึ่ง ด้วยเลือดนักสู้ของปลากัด แล้วก็ด้วยสีสันลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ ทีมงาน ไอโฟน ครับผมได้ มาบินมาที่ประเทศไทยเพื่อมาถ่ายรูปครับ มาถ่ายรูปปลากัดของไทยเรานี่ครับไปลง บนหน้าจอเคลื่อนไหวบน iPhone หก เอส และ iPhone หก เอส Plus ครับผม ก็มันเหมือนเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เอกลักษณ์ไทยไปในตัวเลยนะครับผมที่ทำให้คนไทยรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทยที่ปลากัด สัตว์น้ำประจำชาติของเราอะโด่งดังไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นถ้าชุดของผมได้ไปยืนอยู่บนเวที Miss Universe แน่นอน ยังไงฝรั่งหรือชาวต่างชาติเก็ตแน่นอนว่านี่คือชุดมาจากไทยแลนด์ครับผม อ่าและถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับ ถ้าชุดของผมได้ไปยืนอยู่บนเวที Miss Universe และสวมใส่โดยน้องอแมนดา ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นเครื่องที่ตอกย้ำความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย และนำความภาคภูมิใจมาให้คนไทยครับ ปลากัดเนี่ยที่ผมนำมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ได้มาจากเจ้าปลากัดไตรนรงค์ไตรรงค์ก็คือชื่อปลากัดที่มีลวดลายธงชาติ ตัวแรกของโลกเลยที่คนไทยสามารถทำขึ้นมาได้นะครับผม เจ้าไตรรงค์เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็คือได้ได้ไปจากเราแล้วนะครับผมแต่ว่า ผมคิดว่าน้องจะได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับเราบนเวที Miss Universe ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของเอ่อการประกวดนะครับชุดประจำชาติต้องบ่งบอกความเป็นชาติไทยที่ชัดเจน และผมก็ได้นำสีธงชาติมาดีไซน์เข้ากับตัวชุดครับ นี่อีกหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยครับ โอเคครับแล้วก็ในส่วนของอ่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับประมาณเดือนมกราทาง ประเทศไทยได้จัดทำสแตมป์ชุดสัตว์น้ำประจำชาติขึ้นครับอันนี้คือตัวอย่างครับผม เป็นตัวอย่างสแตมป์นะครับชุดสัตว์น้ำประจำชาติซึ่งเป็นลายธงชาติไทยเพราะฉะนั้นปลากัดที่ผมนำเอามาเป็นเป็นแรงบันดาลใจชุดแน่นอนครับ เป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยที่ที่ทั่วโลกต่างรู้จักแน่เพราะว่าด้วยสีสันลายธงชาติอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสแตมป์นะครับผมและนอกจากนี้นะครับ ยังมี เป็น ไดอารี่รัฐบาลครับโทษนะครับตัวนี้คือไดอารี่รัฐบาล ไดอารี่รัฐบาลคืออะไรก็คือเป็นเหมือน เอกสารที่จัดทำขึ้นโดยรัฐบาลครับเพื่อแจกจ่ายให้กับ สถานทูตต่างๆทั่วโลก ที่ผมได้ศึกษาข้อมูลว่าไดอารี่เล่มนี้จัดทำมา หนึ่งหมื่น เล่มเท่านั้นแปลเป็นภาษาอังกฤษ หนึ่ง ห้าพัน เล่มและอีก ห้าพัน เล่มเป็นภาษาไทย ทำไมเราไม่เราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเก็บหรือว่าเป็นเจ้าของไดอารี่นี้ได้เพราะว่า ถูกมอบให้กับผู้นำประเทศครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับการที่ไดอารี่นี้ ดังไกลไปทั่วโลกโดยเฉพาะผู้นำประเทศจะทำให้ชุดปลากัดของเรานั้นก็ดังไกลไปทั่วโลกเช่นกันครับ ในไดอารี่นี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลวดลายปลากัดพันธุ์สายพันธุ์ไทยต่างๆทั่วโลกเลยนะครับบางคนคิดว่าอย่างเช่นมีชื่อปลากัดจีนปลากัดไทยเงี้ย บางคนคิดว่าปลากัดมาจากจีนจริงๆแล้วไม่ใช่ครับปลากัดทุกพันธุ์ในโลกมาจากประเทศไทยครับมาจากอะไรมาจากท้องไร่ท้องนา ชาวบ้านธรรมดานี่นะครับเป็นคนที่จะเลี้ยงแล้วก็เพาะพันธุ์มันขึ้นจนมันแตกขยายลูกหลานกลายเป็นสีสันต่างๆโดยเป็นลายธงชาติก็คือเป็นสัตว์ที่มีลวดลายธงชาติไทยบนตัวสัตว์ ชนิดเดียวในโลกสังเกตว่าอย่างเช่นประเทศอเมริกา นกอินทรีเป็นสัตว์ประจำชาติแต่ว่าสีธงชาติไม่ได้อยู่บนตัวสัตว์ไม่มีเลยก็ เป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่านี่คือเอกลักษณ์ของประเทศไทย ครับผม เดี๋ยวผมย้อนไป ตรงนี้สักครู่นะครับผมเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับปีที่แล้วทางรัฐบาลนะครับได้ขึ้นทะเบียนสัตว์น้ำประจำชาติให้เป็นปลากัดครับผมโดยใช้หลักการทั้งหมดสามด้านครับหลักด้านหนึ่งคือเรื่อง culture ครับเรื่องของวัฒนธรรมนะครับประวัติศาสตร์ ปลากัดของเรามีมันยาวนานมากเป็นร้อยๆปีครับดูจากอะไรผมมีตัวอย่างให้ดูอันนี้อาจจะกรรมการอาจจะสบายนิดนึง <laughs> อันนี้ครับผมเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อปลากัดวัดน่วมจังหวัดสุพรรณครับหลวงพ่อวัดน่วมนะครับผม ต้องสาธุเลยเพราะว่าก่อนที่ผมจะมา present ผมก็ได้บูชานะครับท่องคาถาไว้อย่างดีเลยเพราะว่าผมคิดว่าปลากัดของเราอ่ะ มันมีมาช้านานนะครับถึงจะต้องได้ทำเครื่องรางของขลังชิ้นนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ เอ่อ identity ครับผมเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ ดูจากไหนดูจากชื่อครับสยาม Miss Fighting Fish แค่ชื่อก็รู้เลยว่านี่คือประเทศไทยเพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงปลากัดต้องนึกถึงประเทศไทยอันนี้คือในส่วนของเอกลักษณ์ครับและสุดท้ายนะครับในเรื่องของ usefulness ครับผมในเรื่องของการจัดการรายได้การ ด้านประโยชน์ใช้สอยเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยปลากัดถูกส่งออกต่างประเทศครับมากที่สุดเลยแล้วมีผลดียังไงมีผลดีตรงที่ว่าเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงปลากัดก็มีรายได้มากขึ้นอันนี้ผมคิดว่าถ้าชุดผมได้ไปก็สามารถสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรคนไทยครับเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่เป็นผลกระทบที่ได้รับครับผม อ่ะในเรื่องของ อ่า Assembly นะครับก็คือการแจกแจงการกระจายนะครับในส่วนของเครื่องประดับหรือตัวชุดทั้งหมดเลยครับผมผมได้มีการจำแนกชุดทั้งหมดออกมาอย่างที่เห็นเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนะครับท่านกรรมการชมวิดีโอกันใส่เพราะฉะนั้นจริงๆถ้ากรรมการดูวิดีโอก็สามารถสวมใส่ชุดได้เองเลยครับมันง่ายมากบางคนคิดว่าโอ้โหโคตรยากเลยชุดอะไรหนักก็หนักจริงๆแล้วมันไม่หนักครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าอันนี้นะครับผมเป็นขั้นตอนการใส่ชุดเชิญชมได้เลยครับ ครับผม ได้เลยครับ ชุดที่หนึ่งครับก็คือการสวมใส่ถุงน่องครับผมเป็นถุงน่องแบบหนาพิเศษครับอ่าตัวใหม่ผมได้ทำมาแล้วครับเป็นถุงน่องสีน้ำเงินได้ใช้เทคนิคการ ไล่สีครับผมแล้วก็ตกแต่งเพชรนะครับเป็นชิ้นที่หนึ่งที่ต้องสวมใส่อันดับแรก ต่อไปนะครับชิ้นที่สองก็คือการใส่กางเกงครับ กางเกงของเรานะครับผลิตด้วยผ้าอย่างดีเลยครับผมเป็น สักครู่นะครับ โอเค อ่าครับผม ได้ครับเดี๋ยวระหว่างรอชมนะครับผมกรรมการก็ดูที่การใส่ชุดไปด้วยแล้วน้องอแมนด้าก็สวมใส่ชุดจริงรออยู่แล้วนะครับผมรอสักครู่นะครับผม ครับ